สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ 36 ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ 36 พรรษา จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเจอกันทุกๆวันพฤหัสบดีเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะคะ ก็วันนี้ก็เจอกับครูแมงนะคะแผนกนวดแผนไทยและนวดประคบสมุนไพรวันนี้เราจะมาทำยาดมสมุนไพรกันนะคะเราก็สามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้นะคะ ยาดมสมุนไพรนี่ก็จะช่วยแก้ลมวิงเวียนบำรุงหัวใจนะคะแก้เครียด แก้หน้ามืดเวียนศีรษะอะไรอย่างนี้นะคะโดยรวมๆแล้วในการทำเนี่ยเราก็จะเอาสมุนไพรแห้งนะคะที่มีกลิ่นหอมนะคะทั่วๆไปสมุนไพรอะไรก็ได้ที่มีกลิ่นหอมแต่สำหรับวันนี้ครูแมงก็จะเอาตัวอย่างมาให้ก็หลายตัวอย่างอยู่นะคะว่าในแต่ละตัวอย่างเรามาดูกันเลยนะคะตัวแรกนะคะตัวแรกจะเป็นตัวนี้นะคะเป็นตัวนี้เป็นลกจันเทศนะคะลกจันเทศเนาะลกจันเทศเนี่ยสรรพคุณก็แก้วิงเวียนนะคะหน้ามืดใจสั่นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แก้ แน่นมีลมในท้องได้นะคะอันนี้เป็นอะไรอันนี้มองเห็นไหมคะเห็นเนาะ เห็นนะคะอันนี้ก็เป็นลูกกระวานนะคะส่วนลูกกระวานเนี่ยก็จะเป็นแก้คลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะนะคะเป็นเหมือนกันอันนี้กานพลู การพูนี่ก็เหมือนกันนะคะแก้คลื่นไส้เวียนศีรษะนะคะแก้อาเจียนแก้หน้ามืดนะคะตาลายนะคะแล้วก็จะใช้ได้อีกก็คือเหมือนก็อย่างที่ โบราณนะคะก็จะเอามาอมนะคะแก้ปวดฟันแก้อะไรอย่างนี้นะคะ แก้ได้นะคะส่วนอันนี้ บุญนาคนะคะบุญนาคนี่ก็จะใช้แก้ลมวิงเวียนส่วนใหญ่แล้วสรรพคุณที่ในแต่ละตัวเนี่ยก็จะหลักๆเลยก็แค่แก้วิงเวียนหน้ามืดตาลายเวียนศีรษะอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นดอกมะลินะคะดอกมะลิก็บำรุงหัวใจนะคะแก้ร้อนใน แก้กระหายน้ำ ผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายจิตใจนะคะส่วนอันนี้เป็นอะไรเป็นดอกสารพีนะคะดอกสารพีเนี่ยก็จะมีรสเย็นนะคะหอมเย็นชื่นใจนะคะบำรุงหัวใจนะคะ อันนี้เกสรบัวเนี่ยนะคะก็จะแค่ผ่อนคลายความเครียดนะคะแล้วก็บำรุงหัวใจแก้หน้ามืดนะคะเวียนศีรษะอันนี้เป็นดอกพิกุลนะคะแก้ชุ่มทำให้หัวใจชุ่มชื่นนะคะ อันนี้โกฐหัวบัว โกฐหัวบัวนะคะโกฐหัวบัวเนี่ยก็แก้เวียนศีรษะหน้ามืดนะคะกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะอันนี้ลูกจัน ลูกจันเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยก็ลูกจันนะคะลูกจันก็จะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนนะคะบำรุงหัวใจนะคะ แก้อาการ ปวดศีรษะนะคะอันนี้พริกไทยดำพริกไทยดำเนี่ยก็จะเพิ่มการไหลเวียนเลือดเพราะว่าจะมีฤทธิ์ร้อนเนาะก็เพิ่มการไหลเวียนเลือดกระตุ้นประสาทแล้วก็บำรุงธาตุ ในร่างกายนะคะบำรุงบรรเทาอาการนอนไม่หลับนะคะ แต่ในแต่ละแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นพิมเสนน้ำพิมเสนน้ำนี่ก็จะต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วของครูแมงเนาะถ้าใครอยากรู้ว่าพิมเสนน้ำทำยังไงก็ต้องไปดูกลับไปดูคลิปของครูแมงเมื่อรอบที่แล้วก็จะมาใช้กับส่วนผสมในตอนนี้นะคะเรามาดูกันเลยว่าในแต่ละผสมเดี๋ยวเราใส่ถุงมือก่อนเนาะ ใส่ถุงมือหน่อยเพราะว่าเราจะได้หยิบไม่ต้องระวังมาก คนที่เอาไปดมก็จะได้มั่นใจด้วย นะคะเราจะเอาในแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเราก็จะเอามาโขกยัง จับมือเดียวได้ไหมหรือต้องใส่สองมืออันเนี้ยก็เอามาหักต้องจับดีก็หักอย่างเงี้ยก็จะมาหักนะคะหักได้เลย
ใส่สองมือเลย ใส่สองมือ
คุณดังไหม ใส่ถุงมือใส่สองมือเลย นะคะ ก็ อันเนี้ยตัวเนี้ยจะมาหัก มันหักได้เลยนะคะทำให้เป็นชิ้นเล็กๆอันนี้เป็น ลกจันเทศนะคะ ก็แก้เวียนศีรษะ ก็เราในแต่ละตัวเราก็จะใช้โดยประมาณเท่าๆกัน นะคะ อย่างอันนี้ลูก อันนี้ก็หั่นทำเป็นเล็กๆเพราะเดี๋ยวเราไป ส่วนอันนี้นะคะ ลูกกระวานเราก็เอามาตำ แล้วก็ใช้ครกนะคะครก ในแต่สรรพคุณในแต่ละตัวนะคะมันก็จะมีกลิ่นหอมของตัวเองนะคะในกลิ่นในแต่ละตัวแล้วก็สรรพคุณในแต่ละอย่างนะคะ ตำให้เป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอามารวม นะคะ อ้าวแล้วก็ อันนี้ จะช้อนตักหน่อยเนาะเดี๋ยว อันนี้ก็เป็นการพูนะคะการพูสรรพคุณเขาก็จะมีหลายอย่าง การพูมาเท่าๆกัน เอามาตำให้น้ำมันหอมระเหยมันออก หยิบมาเท่าๆกันนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเอามาตำ ไปด้วยกันเลยก็ได้
อันนี้หาซื้อได้ที่ไหนคะ
หาซื้อได้ตามร้านยาไทยนะคะร้านสมุนไพรร้านยาไทยทั่วๆไปนะคะ เขาจะ มีขายเราก็ไปบอกเขาเลยนะคะว่าเอาอะไรบ้างนะคะ อันนี้ดอกมะลินะคะดอกมะลิก็ ใส่ได้เลย
แล้วแต่ละอย่างอัตราส่วน
แต่อัตราส่วนเท่าๆกันเลยได้เลยค่ะ อันนี้ อะไร ดอกสารพีนะคะ ดอกสารพี อันนี้เกสรบัว
เหมือนขายหวานเย็นเลยเนาะ
<laughs> อันนี้ดอก พิกุล เกสรบัวหลวง อันนี้ถ้าเราเวลาเราไปซื้อนะคะเราก็จะบอกเขาเลยว่าเอาเกสรทั้งห้าเราก็ไม่ต้องไปแยกเกสรทั้งห้ามันก็จะมีดอกบุญนาคดอกมะลิดอกสารพี ดอก พิกุลแล้วก็เกสรบัวนะคะก็สามารถบอกเขาได้เลยอย่างอันนี้โกดหัวบัวนะคะโกดหัวบัวเราก็เอามา หั่นให้เป็นแบบนี้เป็นเล็กๆแบบนี้นะคะหั่นแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ส่วนลูกจันทร์ก็ต้องเอามาตำนี้จะตำง่าย กระเด็นกระเด็น ไม่เป็น ก็ตำ แล้วก็พริกไทยดำก็ตำเหมือนกัน นะคะก็ได้แบบนี้แล้วเนาะ ก็ส่วนผสมแต่ละอย่างนะคะก็เอามาผสม ด้วยกันทุกตัวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาพิมเสนน้ำนะคะ พิมเสนน้ำ นี้ก็เอาใส่เข้าไปเลย เทใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็คน นี่นะคะก็ใส่คนเข้าไปเลย แล้วก็จะได้กลิ่นหอม หอมนะคะ เราได้กลิ่นหอมจากสมุนไพรทุกแต่ละตัวนะคะแล้วเราก็จะได้กลิ่นหอมจากพิมเสนน้ำด้วย เท่านี้นะคะถ้าอย่างนี้จริงๆคือก็คือเสร็จใส่ได้แล้วแต่ถ้าเราอยากได้ กลิ่นหอมของมันเนี่ยจะออกมาเยอะมากๆเลยเราต้องทิ้งไว้สัก 2-3 วันนะคะ จะหอมมากกว่านี้อีกนะคะหรือถ้าเราก็คือเนี่ยเราก็ทำแบบนี้นะคะคือโดยกันที่เราก็สามารถ เอาไปทำใส่แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ใส่นะคะเพื่อที่ใส่ขวดแบบนี้นะคะเอาไปแจกหรือไม่ก็เอาไป ขายทำขายได้นะคะต้นทุนไม่แพงนะคะแล้วก็ทำง่ายทุกคนสามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้นะคะ ถ้าเราทำโดยปริมาณเยอะๆนะคะเราก็ผสมแบบนี้เลยหรือเป็นอ่างใหญ่ๆไปเลยที่ว่าคือให้เยอะๆแล้วก็ค่อยเอามาตักนะคะ แบบนี้เราก็สามารถตักบรรจุได้เลย บรรจุแบบนี้นะคะ นะคะ ใช้ อ๋อมีคนถามมาว่าใช้ครกส้มตำตำแทนได้ไหมครกส้มตำนะคะก็ตำได้แต่ล้างให้สะอาดเนาะถ้าตำส้มตำแล้วมันก็จะเผ็ดใช่ไหมมันจะร้อนนะคะก็อาจจะมีกลิ่นปลาร้าไปด้วยหรือเปล่า <laughs> นะคะก็ล้างให้สะอาดนะคะก็ใช้ได้ค่ะก็บรรจุแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ปิดฝา นี่นะคะ
อันนี้เรา ต้องใช้หมดไหมคะ
สมุนไพรนะคะเราไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดตรงนี้เลยก็ได้นะคะอาจจะใช้แค่ 3-4 อย่างนะคะในกลิ่นที่เราชอบเนาะสรรพคุณที่เราชอบเราทุกคืออันนี้ครูแมง ก็มาเนาะ มาบอกมา สอนก็เลยเอาเยอะนิดนึงแต่ถ้าโดยอย่างเราว่าถ้าเราไม่ชอบกลิ่นอะไร อันไหนเราก็ไม่ต้องเอาก็ได้หรือบางที่บางคนเขาลดต้นทุนคือไม่ได้ซื้อเยอะไม่เอาเยอะก็ ก็เอาที่ตัวเองชอบเอาดูสรรพคุณที่เราคิดว่าเราชอบนะคะแต่ครูแมนก็ว่าถ้ามันใส่เยอะใส่ในหลายๆตัวแบบนี้นะคะมันหอมดีครูชอบสูตรนี้ครูก็เลยทำอันนี้อะค่ะแล้ว ส่วน แต่ทุกสิ่งอย่างนะคะมันก็ไม่ได้กำหนดตายตัวว่าต้องใช้สมุนไพรทุกตัวเท่านี้ทั้งหมดนะคะหรือจะใช้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ใช้สมุนไพรบางคนแบบเอามีสมุนไพรเยอะกว่านี้อยากเพิ่มตัวนั้นอยากเพิ่มตัวนี้ก็เพิ่มได้นะคะเพิ่มมาได้อีก หรือถ้าอย่างนี้ยังในหลายๆคนว่าถ้าเวลาที่ผสมแบบนี้เราอาจจะได้ตัวสมุนไพรในหนึ่งกระป๋องในแบบหนึ่งกระปุกสองกระปุกคืออาจจะได้สมุนไพรที่ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยก็จะกลัวแบบนั้นไหมถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวนะ ถ้ากลัวว่าสมุนไพรจะได้ไม่ครบในนี้เราจะไม่ผสมแบบนี้เราก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้เลยค่ะเอาง่ายๆนะบอกอีกวิธีหนึ่งก็คือ เอาแต่ละตัวมานะคะแต่ละตัวเอาตัวที่เราชอบเนาะเราชอบตัวนี้ เราชอบกลิ่นสมุนไพรตัวนี้นะคะเราก็ เอาตัวนี้มาเอามาใส่นะคะ เอาตัวนี้ใช่ไหมเราชอบเราก็เอามาใส่ แล้วก็มาใส่อย่างนี้นะคะตอนนี้เรากลัวว่าเราจะมีไม่ครบเราก็ใส่ ในแต่ละตัวนะคะ ใส่ไปแบบนี้ พริกไทย เกสรทั้งห้านะคะ อุ้ยกระเด็นเลย เต็ม
ทำกับน้ำแข็งใสเลยเนอะ
ใช่ค่ะเราก็ใส่อย่างนี้เราใส่ไป เรากลัวว่าคือในกรณีแบบนี้เราคือถ้าเราทำใช้เองเรากลัวว่าเราจะได้สมุนไพรไม่ครบในนี่ใช่ไหมเราก็ใส่อย่างนี้แล้วก็เอาอันนี้หยอดลงไปเลย หยอดลงไปอย่างนี้เลยค่ะ แต่เราก็ต้องเอาไปทิ้งไว้ หยอดไปแบบนี้ นะคะเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ก็ปิดฝา อันนี้ก็คืออีกวิธีหนึ่งแต่มันก็จะค่อยๆซึมลงไปนะคะแต่กับแบบนี้เนี่ยเราคนแล้ว ทุกอย่างคือมันซึมเข้าไปในเนื้อของมันแล้วนะคะก็ทำได้สองแบบ แต่ถ้าครูแมนก็ทำแบบนี้ <laughs> เพราะว่า มันเข้ากันดีคือน้ำ พิมเสนน้ำเนาะมันคลุกเคล้าเข้าไปแล้วคือแต่ในวันแรกเนี่ยกลิ่นหอมอะไรมันก็จะยังไม่หอมมากเท่าที่ควรนะคะถ้าเราจะทิ้งไว้สัก 3-4 วันหรือ1อาทิตย์ความหอมมันจะเพิ่มขึ้นคือเหมือนกับว่าได้หมักตัวนะคะ เหมือนเราดองมันไว้ อันนี้แยกเนี่ย อันนี้เสร็จแล้วนะคะง่ายไหมคะ นะคะ ใส่ให้หมดก่อนเนาะ วันนี้ใช้เวลาไม่นาน ง่ายๆนะคะ ง่ายๆเราก็ไปต่อยอดทำที่บ้านไปขายช่วงนี้เป็นช่วงโควิด หลายๆคนอาจจะอาชีพทำอาชีพ ประจำงานประจำโดน ไม่ทำไม่ได้นะคะก็ทำอันนี้อยู่กับบ้านแล้วก็ส่งไปขายนะคะหรือเราจะอยากทำบุญเราส่งไปแจกนะคะ ให้แม่ขาวตามวัดก็ได้เนาะแม่ชีแก่ๆคนแก่ชอบไปวัดเป็นอะไร ก็ทำขายทำไปแจกหรือทำไปขายอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคแค่นี้นะคะช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่เป็นช่วงนี้ ก็เรายังต้องไลฟ์สดแบบนี้ไป เรื่อยๆก่อนนะคะแล้วก็สำหรับอาทิตย์หน้านะคะก็จะมีตารางการไลฟ์สดของศูนย์เรียนรู้เรานะคะให้มาในหน้าเพจนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอาทิตย์ไหนเป็นอะไรนะคะเราใครที่สนใจนะคะก็เลือกเข้าไปชมเนาะเลือกเข้าไปดูว่าเราอยากเรียนอะไรนะคะมีทั้งกลุ่มปิดแล้วก็กลุ่มเปิดนะคะแบบไลฟ์สดแบบนี้ก็จะมีแผนกนวดแผนไทยนะคะ แล้วก็แผนกตัดผมชายนะคะส่วนกลุ่มปิดก็จะมีแผนกบริการโรงแรมแผนกไฟฟ้าเครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศนะคะแผนกตัดเย็บเสื้อผ้าแผนกเสริมสวยนะคะแล้วก็แผนกโภชนาการที่เป็นกลุ่มปิดนะคะเราไปเลือกดูได้เลยสำหรับแต่กลุ่มปิดนี่คือได้ตอบโต้ได้เรียนกับอาจารย์ได้สอบถามได้อะไรจริงๆเหมือนเราเรียนในห้องเรียนจริงๆเพียงแต่ เราเรียนอยู่กับบ้านเราไม่ได้มาเจอกันจริงแต่เราได้เห็นแล้วเราได้พูดได้ถามได้โต้ตอบกันได้แบบจริงๆอ่ะนะคะก็คือกลุ่มปิดนะคะสามารถติดต่อเข้ามาในเพจและน้องแอดมินนะคะสอบถามเข้ามาได้ว่า อยากเรียนอะไรแล้วก็เนื้อหาเป็นยังไงนะคะสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะเผื่อที่ว่าจะได้ต้องเตรียมตัวอะไรก่อนนะคะ สำหรับการกลุ่มปิดเนี่ยก็โดยรวมแล้วก็จะเรียน2วันเนาะวันแรกเขาก็จะมีการแนะนำคือรายงานตัวก่อนแล้วก็ตอบแบบสอบถามนะคะ มีการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนเนาะก็ เรียนก็ตอบทำแบบสอบถามก่อนนะคะพอดีเนาะก็ แล้วก็จะต้องมีการเตรียมคุณครูเขาก็จะมาแนะนำว่า ในการเรียนวันถัดไปนะคะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างอะไรบ้างอย่างนี้แล้วก็มาเรียนคือทำพร้อมกันเพียงแต่เราจะเปลี่ยนจากการทำในห้องเรียนจริงๆเป็นทำที่บ้านเราแต่ ทุกคนก็คือสามารถสอบถามได้คือทำไปพร้อมๆกับคุณครูที่สอนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การ ของครูแมงนะคะการเรียนการทำยาดมสมุนไพรนะคะก็มีแค่นี้นะคะก็ฝากกันไว้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ครูแมงหน่อยนะคะเป็นกำลังใจกันเนาะแล้วก็ให้ศูนย์ประเทศให้คุณครูทุกท่านนะคะลูกๆอยู่ที่ไหนกันบ้างก็ช่วยมาเชียร์แม่ๆตัวเองกันด้วยนะคะ วันสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ